ตอนนี้เราอยู่บนถนนกาญจนาภิเษก ด้านหลังเป็นเส้นทางที่จะไปยังเดอะมอลล์บางแค ด้านหน้าเป็นเส้นทางที่จะไปยังพระราม2เขตบางขุนเทียนนะ คลิปนี้จะพาไปดูจุดทางขึ้นลง ของมอเตอร์เวย์ M82 นะ ซึ่งเป็นเส้นทางที่หลายๆคนรอคอยนะ M82 บางขุนเทียน เอกชัยบ้านแพ้วนะ วันนี้วันพุธที่ 22 ตุลาคม ปี 68 นะ เวลาณขณะนี้เวลา บ่าย 3:40 นะ ซึ่ง M82 เขามีการเปิดให้ทดลองใช้ฟรี ในวันนี้เลยนะ วันพุธที่ 22 ตุลาคม ปี 68 เวลา 4 โมงเย็นนะ ใครที่ใช้เส้นทาง M82 ในเฟสแรกนะ เฟสแรกนี้จะมีระยะทางถึงแค่มหาชัยนะ ใครที่จะใช้เส้นทางตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นทางขึ้นทางลง ดูคลิปให้จบนะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาวนรถดูนะ ทั้งทางขึ้นและทางลง ทุกด่านนะ มอเตอร์เวย์ M82 วิ่งฟรี ถ้าวิ่งเชื่อมจากทางด่วนหมายเลข 9 นะ ก็จะระยะทางเกือบ 10 กิโลเลยนะ แต่ถ้าวิ่งจากจุดเริ่มต้นทางขึ้นของยกระดับบางขุนเทียน จะอยู่ที่ 8.3 กิโลเมตรนะ ไปลงมหาชัยนะ ส่วนใครที่จะวิ่งไปถึงบ้านแพ้วตอนนี้ยังไม่ถึงนะ ก็ลงมหาชัยแล้วก็วิ่งพระราม2ต่อ ซ้ายมือจะเป็นเส้นทางที่จะไปยังบางขุนเทียนนะ ตอนนี้เราขับเข้ามาเส้นทางที่จะขึ้นไปยัง M9 นะ เราพยายามมองหาป้ายทางขึ้น M82 ของ ตรงจุดนี้ยังไม่เห็นนะ อันนี้เรียกว่าบางขุนเทียน1นะ เดี๋ยวเราจะขับไปลงพระประแดงแล้วเราจะวนกลับมา ให้ดูจุดทางขึ้น ที่เชื่อมต่อกับ M9 นะ เนี่ยซ้ายมือของเราเนี่ยจะเป็น M82 ที่เชื่อม ต่อมากับ M9 นะ เนี่ยซ้ายมือเนี่ยจะเป็น ที่เขาพาเชื่อมต่อมานะ ซ้ายพระประแดงขวาพระสมุทร ตอนนี้เราวนรถกลับมานะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู ทางเข้า M82 ที่เชื่อมกับถนนมอเตอร์เวย์หมายเลข 9 เส้นนี้นะ เมื่อกี้เราวิ่งจากกาญจนามานะ แล้วเราก็มาลงที่ด่านพระประแดงพระสมุทรนะ แดดแรงมาก เวลานะคะนี้ก็เวลา 4 โมงเย็นแล้วนะ ทางด่วนเขาก็เปิดแล้วนะ น่าจะไปจ่ายตรงจุดทางลงนะ จุดทางลงถ้าเราลงตรง บางขุนเทียนที่จะไปบางแค ก็จ่ายตรงนั้นนะ อันนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปสู่เส้นทางที่จะไปยังบางขุนเทียนนะ ต่างระดับบางขุนเทียน ตรงขึ้นไปผ่านด่านไปก็จะเป็น ไปบางแคบางบัวทองนะ ด้านหลังของเราเป็นเส้นทางที่มาจาก พระประแดงนะ เส้นทางตรงนี้เป็นมอเตอร์เวย์สาย 9 นะ คลิปนี้เรามารีวิวทางขึ้นลง M82 นะ ซึ่งเป็นมอเตอร์เวย์น้องใหม่ มอเตอร์เวย์ที่เปิดใหม่ เปิดให้ทดลองใช้ฟรีนะฮะ ยังเปิดไม่ครบนะ เขาเปิดแค่เฟสเดียวนะ คือเฟสหนึ่ง เฟสหนึ่งก็จะเริ่มจากบางขุนเทียนไปจบที่เอกชัยนะ ส่วนเฟส2บางขุนเทียนไปยังบ้านแถวนี้ยังไม่เปิดนะ บางขุนเทียนไปยังเอกชัยระยะทางจะอยู่ที่ 8.3 กิโลเมตรนะ ก็จะช่วยบรรเทาปัญหารถติดบนถนนพระราม2ได้เยอะเลยนะ เราวิ่งมาถึงตรงป้ายทางเข้า M82 แล้วนะ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม M82 เปิดให้บริการทุกวันตลอด 24 ชั่วโมง ตั้งแต่ 22 ตุลา 68 เวลา บ่าย 4 โมงเย็นนะ ถ้านับรวมจากจุดนี้ไปนะ จะอยู่ที่ระยะทาง 10 กิโลเมตรเลยนะ สรุปว่าขึ้นมาก็มาเจอกับรถติดเลยนะ <laughs> ยังไม่ถึงทางเข้าเลย <laughs> เพิ่งจะเลี้ยวเข้ามานะ มาเจอกับรถติดแล้วนะ เพราะว่ารถ10ล้อเยอะมากนะ เรามาช่วงเวลา 4 โมงเย็นเนี่ยนะ ช่วง 4 โมงครึ่งเป็นช่วงที่แบบรถ10ล้อวิ่งเยอะมากนะ ทางเข้าจะมีอยู่2เลนนะ ดูปริมาณรถที่เปิดวันแรกฮะ <laughs> เข้ามาแล้วออกไม่ได้ด้วยนะ คือทางขึ้นน่ะ ตรงจุดเนี้ยจะเป็นทางเชื่อมต่อมาจากมอเตอร์เวย์หมายเลข9นะ ที่เราอยู่ณจุดเนี้ย ทางเข้าเขาจะมีแค่2เลนนะ เข้าใจว่าน่าจะติดอยู่ตรงหน้าด่าน ส่วนด้านขวามือที่เห็นรถเขาวิ่งอยู่เนี้ย เป็นเส้นทางลงปกติของมอเตอร์เวย์สาย9นะ ที่จะลงไปยังบางแคบางบัวทอง หรือไม่ก็ไปเส้นพระราม2ที่เราจะไปเนี่ยก็ได้นะ แต่ด้านล่างก็รถติดไม่แพ้กันนะ ถนนพระราม2เส้นนี้ถ้าเป็นเวลาเลิกงาน เวลา 5 โมงเย็นนะ ติดแน่นอนนะ พื้นถนนใหม่ๆเลยนะ สวยๆเลยนะ เสียดายถ้าไม่มีรถเยอะนะ ก็คงจะได้เห็นความงามของถนนนะ เขาเปิดให้ทดลองใช้ฟรีไป ยาวๆเลยนะ โดยเริ่มวันนี้เลยวันแรกเลย 22 ตุลาคม ปี 68 เวลา 4 โมงเย็นนะ ขอย้ำนะ จุดที่เราอยู่ตรงนี้เป็นทางขึ้น ซึ่งเป็นจุดเชื่อมต่อกับมอเตอร์เวย์สาย 9 นะ ด้านหลังเราจะเป็นสุขสวัสดิ์พระประแดงนะ 10 ล้อเพียบเลย สมุทรสาคร สมุทรสงครามชิดซ้าย จริงถนนพระราม2ขึ้นได้ อีกจุดหนึ่งก็คือตรงด่านพันท้ายนรสิงห์นะ เรากะจะให้ดูแบบ ทางขึ้นทางลงแบบยาวๆเลยนะ ทุกด่านเลยนะ เราไม่คิดว่ารถจะติดมาก <laughs> และอีกอย่างเขาเปิด 4 โมงเย็นนะ มันก็เกือบจะค่ำแล้วนะ ยิ่งมาเจอรถติดเข้าไปอีกนะ เวลานะขณะนี้ก็ 5 โมงเย็นแล้วนะ เอาเท่าที่ได้แล้วกันนะ แต่ถ้าฟ้าไม่มืดเราจะ พาดูให้มันครบเลยนะ ทางขึ้นลง ฝั่งถนนพระราม2นะ ทั้งขาเข้าและขาออกนะ ตรงที่เราอยู่นี้จะเป็นฝั่งขาออกนะ ขาออกไปยังสมุทรสาคร สมุทรสงคราม พ้นมาได้แล้วฮะ เอ็มพาร์จะอยู่ขวามือนะ โอ้กว่าจะพ้นมาได้ ติดหนักมากนะ โอเค ตรงนี้จะเป็นจุดเชื่อมต่อของ M9 นะ ที่เราพาขึ้นมาดูนะ มอเตอร์เวย์ M82 สายบางขุนเทียน เอกชัยบ้านแพ้วนะ ก็ยังเห็นการก่อสร้างอยู่นะ ให้ดูบรรยากาศในตอนที่กำลังจะค่ำด้วยนะ <laughs> เวลาณขณะนี้ 5 โมงเย็นนะ โล่งๆเลยนะ เสียดายนะ ถ้าเราได้ถ่ายเอาตอนที่ไม่มืดแบบนี้คงสวยดีนะ เนี่ยสมุทรสาครตรงไป ยาวๆไปฮะ ใครจะไปลงมหาชัยก็ 10 กิโลนะ นี่เป็นทางลงที่ยังทำไม่เสร็จ ยาวไปยาวไป ให้ดูแบบเรียวๆเลยนะสำหรับระยะทาง 10 กิโลเมตรนี้นะ เดี๋ยวพอลงด่านมหาชัยเสร็จเราจะพาขึ้นตรงฝั่งที่เป็นขาเข้าตั้งแต่ด่านมหาชัยให้ดูทางลงนะว่าจะลงตรงไหนนะ มอเตอร์เวย์ M82 เส้นนี้นะ ความยาวจริงๆ ถ้าไปถึงบ้านแพ้วก็อยู่ที่ 24 กิโลเมตรนะ แต่ที่เขาเปิดให้ทดลองใช้เนี่ย เป็นระยะทางแค่ 8 กิโลเมตรนะ เฟสแรกนะ จากบางขุนเทียนถึงมหาชัยนะ ก็ถือว่าบรรเทารถติดด้านล่างเส้นพระราม2ได้อย่างดีเลยนะ วันนี้ นะวันพุธที่ 22 ตุลาคม ปี 68 นะ ทางด่วนมอเตอร์เวย์ M82 สายบางขุนเทียน เอกชัยบ้านแพ้ว เปิดให้ทดลองใช้ฟรีๆนะ แค่ 8 กิโลเมตรนะ M9 กับ M82 เชื่อมต่อกัน และเมื่อกี้นี้ที่รถติดเพราะว่ารถ10ล้อเยอะนะ รถ10ล้อมาเข้าเยอะ แล้วก็ช่องจ่ายตังค์อ่ะ มันมีแค่ช่องเดียวนะ ช่องอัตโนมัติก็มีช่องเดียวอยู่ขวามือ ทีนี้รถฝั่งที่เป็นช่องธรรมดาเนี่ยก็มาขวางเลนขวาหมดเลยอ่ะ มันก็เลยทำให้รถที่อยู่ในช่อง Easy Pass เนี่ยเข้ามาไม่ได้นะ พอเราผ่านตรงนั้นมาได้เนี่ยก็โล่งแล้ว เนี่ยบุญถาวรสังเกตนะ ใครที่จะขึ้นตรงถนนพระราม2จะขึ้นได้ตรงบริเวณพันท้ายนรสิงห์นะ ให้สังเกตบุญถาวรเมื่อกี้เนี้ยที่เราผ่านนะ และจะมีจุดทางขึ้น เอาไว้เดี๋ยวถ้าเราลงแล้วมีเวลาพอนะ เราจะ วนรถพามาดูจุดทางขึ้นบริเวณ ตรงพันท้ายนรสิงห์ให้ดูนะ แต่ถ้าขึ้นจากตรงพันท้ายนรสิงห์เนี่ย ระยะทางในการเดินทางไปยังเอกชัยก็จะเหลือแค่ 4 กิโลนะ ที่เห็นรถออกมาเนี่ย อันนี้คือจุดทางขึ้นจุดที่2นะ เป็นทางขึ้นของ ด่านพันท้ายนรสิงห์ เนี่ยที่รถขึ้นมาเนี่ย รถเหล่านี้จะขึ้นมาจากถนนพระราม2นะ จุดสังเกตก็เลยห้างบุญถาวรนะ แล้วก็สังเกตดูนะ จะมีจุดทางขึ้นอยู่นะ ซึ่งจะเป็นจุดเดียวกับจุดกลับรถเลยนะ จากตรงนี้ไปก็อีก 4 กิโลก็ถึงมหาชัยนะ ถึงทางลงมหาชัย เส้นทางจราจรจะมี 3 เลนนะ ไปกลับ ก็ 6 เลนนะ ไป 3 กับ 3 นะ เขาเรียกว่าอะไร 6 ช่องจราจรนะ ยาวไปยาวไปนะ แบรีเออร์เขาสูงนะ มองไม่ค่อยจะเห็นตัวเมืองนะ เพราะว่า บริเวณแถบนี้จะ เป็นนอกเมืองแล้วจะไม่ค่อยมีตึกสูงแล้วนะ จะเจอกับมหาชัยอีก 1 กิโลนะ ทางออกมหาชัย 1 กิโล มาถ่ายคลิปย้อนแสง <laughs> เลี่ยงไม่ได้เลย มืด มหาชัยชิดซ้ายนะ ทางออกมหาชัยชิดซ้าย ส่วนใครจะไป พอสร้างเสร็จแล้วใครจะไปสมุทรสาครสมุทรสงครามก็ตรงไปนะ ยังมีแบรีเออร์กั้นอยู่นะ ยังทำอยู่นะ สะดวกมากๆเลยนะ ก็ถือว่าเลี่ยงรถติดพระราม2ได้ดีเลย โอเคเขาก็บังคับให้ลงมหาชัยนะ ใครที่ขึ้นจากพันท้ายมาเมื่อกี้เนี้ย วิ่งได้นิดเดียวนะ ก็ลงแล้วนะ วิ่งได้นิดเดียวก็ลงมาที่ตรงด่านมหาชัยแล้วนะ บังคับให้ลงแหละ เดี๋ยวดูว่าลงแล้วจะ อยู่ที่ตรงไหนนะ อ๋อ ตรงนี้ก็เป็นจุดกลับรถร่วมนะ ต้องระวังให้ดีด้วยนะ เนี่ย ลงมาตรงตลาดสดลีลานะ อันนี้คือฝั่งขาออกเนี่ย เส้นทาง M82 เส้นทางลงมาที่ มหาชัยนะ จะตรงกับตรงตลาดสดลีลานะ ช่วงมหาชัยเมืองใหม่นะ ซ้ายมือก็จะไปถนนเอกชัยนะ โอเค เดี๋ยวเราจะหาที่กลับรถแล้วเดี๋ยวเราจะรีวิวเส้นทาง ขาเข้ากรุงเทพบ้างนะ ตอนนี้เราก็ขับรถ วนกลับมายังฝั่งขาเข้ากรุงเทพแล้วนะ เมื่อกี้นี้ที่เรา ขับมานะ ก็แป๊บเดียวเองนะ พอพ้นด่านมาได้นี่ใช้เวลาไม่นานเลยนะ ก็ลงมาถึงมหาชัยเมืองใหม่แล้ว สะดวกมากเลยนะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูทางขึ้น ตรงไหนนะ เราขับอยู่บนเส้นทางคู่ขนานนะ ตรงแถวๆนี้จะเป็นมหาชัยเมืองใหม่นะ ซ้ายมือไปบางบอน เนี่ยป้าย M82 นะอยู่ขวามือนะ ซ้ายมือจะเป็นเส้นทางที่มาจากเอกชัยนะ ซ้ายมือนะ ตรงนี้นะ พอถึงเส้นทางตรงนี้ ก็ใกล้จะถึงทางขึ้น M82 แล้วนะ จุดสังเกตโรงเรียนวัดลาดรังสรรค์นะ น่าจะเป็นด้านหน้าเราเนี่ยนะ ทางขึ้นจะเป็นจุดเดียวกับ สะพานกลับรถเลยนะ เลยโรงเรียนวัดลาดรังสรรค์เนี่ย กลับรถกลับไปพระประแดงขึ้นเลยนะ ลักษณะก็จะคล้ายๆกับของด่านพันท้ายนะ ที่มีจุดกลับรถ กับเส้นทาง M82 ขึ้นไปทางเดียวกันนะ ขวามือกลับรถนะ ส่วนตรงไปก็จะเป็นขึ้นไปยังมอเตอร์เวย์ M82 นะ เราจะยิงยาวขึ้นไปนะ ยาวไปยาวไป เขาจำกัดความเร็วอยู่ที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ ถ้าเป็นรถใหญ่รถบรรทุกก็ 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ เป็น อีกทางเลือกเลยนะสำหรับคนที่ใช้เส้นทางพระราม2นะเลี่ยงรถติดได้ดีมากๆเลยนะ เดี๋ยวดูทางลงนะว่าช่วงที่ลงพระราม2จะลงตรงไหนได้นะ เวลานะขณะนี้เวลา 5 โมงเย็นนะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะ เราให้ดูแบบเรียวๆนะไม่ตัดนะ บรรยากาศของ M82 นะถนน บนทางด่วนนะ มอเตอร์เวย์ M82 บางขุนเทียนเอกชัยบ้านแพ้วนะรอคอยมานานมากนะเส้นนี้นะสร้างนานมากๆเลยนะ เป็นเส้นที่หลายๆคนอยากจะให้เสร็จนะ เพราะว่าคนใช้พระราม2ลงภาคใต้ไปราชบุรีไปเพชรบุรี ไปเที่ยวเยอะแยะเลยนะ ดังนั้นนะถนนพระราม2นี่รถจะติด มากๆนะพอมีทางด่วน M82 ถ้ามาช่วยแบบนี้ก็จะลดปัญหารถติดลงได้เยอะเลยนะ เนี่ยอันนี้จะเป็นทางออกเดี๋ยวขออ่านให้นะเนี่ยใครที่จะลงพระราม2ลงบางขุนเทียนลงบางแคไปบางบัวทองต้องลงตรงนี้นะ ต้องลงด่านนี้เลยนะ ถ้าเลยด่านนี้ ไปนี่ยาวไปพระประแดงเลยนะ เดี๋ยวเราจะพาลงด่าน บางแคบางบัวทองนะเราจะไม่ตรงไปพระประแดงนะถ้าตรงไปพระประแดงก็จะเป็นจุด เชื่อมต่อกับ M9 ที่เราขึ้นมาเมื่อกี้นี้นะ ตอนเปิดคลิปนะ เราจะขอพาลงด่านนี้นะ ถ้ามีเวลายังไม่มืดเดี๋ยวจะกลับรถพาดูด่านทางขึ้นพันท้ายนรสิงห์อีกรอบหนึ่งนะใครที่จะไปพระประแดงไปสุขสวัสดิ์ ตรงไปเลยนะเขาจะเชื่อมกับ M9 นะ ส่วนเรา จะลงด่านบางแคบางบัวทองนะมุ่งหน้าสู่บางขุนเทียนนะมุ่งหน้าสู่พระราม2เซ็นทรัลพระราม2บิ๊กซี หรือว่าไปบางแคไปบางบัวทองต้องลงด่านนี้เท่านั้นนะ ถ้าไม่ลงนี่ยาวไปเลยนะยาวยาวไปพระประแดงเลยนะ เวลาวิ่งก็ต้องระวังด้วยนะเป็นทางด่วนที่จะมี รถมาร่วมนะตรงนี้จะเป็นจุดกลับรถนะฮะ รถมาร่วม ต้องระวังให้ดีเลยนะ และตอนนี้เราก็ลงมาแล้ว สู่เส้นทางปกติแล้วนะ เนี่ยยาวไปก็เป็นพระราม2เห็นไหมรถติดยาวๆนะ เราจะเข้าตรงเลนในนะ ลงมาก็จะอยู่ประมาณ อ๋อจุดเดียวกันกับทางขึ้นตรงด่านพันท้ายนะป่าเป็นบุญถาวรนะ เราเจอจุดกลับรถพอดีเดี๋ยวเราจะพาไปดู ทางขึ้นนะฮะของด่านพันท้ายนรสิงห์นะ ยังไม่ค่ำนะยังพอมองเห็นถนนอยู่นะ เขาไม่มีทางลงตรงบางขุนเทียนเลยนะ จะต้องลงตรงนี้เท่านั้นนะตรงด่านพันท้ายนี้เท่านั้นนะ ตรงไปเป็นบางแคนะ ส่วนเราจะกลับรถ เนี่ยรถก็เริ่มติดตรงนี้แล้ว นะ ยาวๆไปเลยนะ ช่วงเย็นๆด้วย ฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะ ขึ้นได้ก็คือด่านเอกชัยนะ ด่านแรกเลย ส่วนใครจะเดินทางต่อไปยังบางแคบางบัวทองก็ต้องลง ด่านที่เราพาลงเลยนะ จากนั้นก็จะยาวๆไปเลยนะ ดังนั้นนะขาเข้ามีทางขึ้นจุดทางขึ้นตรงเอกชัยนะ ส่วนขาออกก็มีจุดทางขึ้นตรงเชื่อมต่อมอเตอร์เวย์ M9 กับจุดที่เราจะพาไปดูเนี่ย ตรงพันท้ายนรสิงห์เนี่ยประมาณขึ้นไปประมาณสัก4 กิโลก็ลงนะ เรากลับรถมาเราชิดขวาไว้เลยฮะ จุดสังเกต จะอยู่ตรงป้ายสมุทรสาครเพชรบุรีตรงไป สมุทรสาครชิดขวามีป้ายสีน้ำเงินนะ จุดสังเกตจะเป็น โตโน่รถบ้านพระราม2นะ ถ้าผ่านตรงจุดนี้นะ เห็นบุญถาวรอยู่ซ้ายมือนะ จุดสังเกตนะ พอถึงบุญถาวรขึ้นขวาไว้เลยนะ พอถึงบุญถาวรขึ้นขวามาเลยฮะ จะมีป้ายกลับรถ แล้วก็ป้าย M82 อยู่คู่กันนะ เราจะพาขับขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะ ให้ดูทางขึ้นนะ ยาวๆ ยาวไปยาวไป เป็นจุดเดียวกับจุดกลับรถนะ อันนี้คือทางขึ้น ไปยังมหาชัยของด่านพันท้ายนรสิงห์นะ ส่วนเราจะขอจบคลิปนะ เดี๋ยวเราจะวนรถกลับนะ เพื่อไปยังถนน เส้นขาเข้ากรุงเทพกลับไปยังบางขุนเทียนนะ แค่มารีวิวให้ดูนะ ทางขึ้น ทางลงนะ ของ M82 ที่เขาเปิดทดลองให้วิ่งฟรีนะ เนี่ยตรงขึ้นไปเลยนะ เขาเปิดทดลองให้วิ่งฟรี ระยะทาง 10 กิโลนะ ถ้านับจากจุดเชื่อมต่อมอเตอร์เวย์ M9 นะ แต่ถ้านับจากจุด ที่ขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ยตรงด่านพันท้ายนรสิงห์นี้อยู่ที่ประมาณ 4 กิโลนะ ในฝั่งขาออกนะ ส่วนขาเข้านะขึ้นได้ด่านเอกชัย มาลงที่ด่านตรงพันท้ายนะ 4 กิโลแล้วก็วิ่งยาวๆไปพระราม2นะ โอเคฮะ มารีวิวให้ดูนะเผื่อเป็นประโยชน์นะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ